สวัสดีครับขอนำแฟนมวยไทยเข้าสู่บทวิเคราะห์และคอมเมนต์ดีๆของมวยไทยเจ็ดสี ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน มวยไทยเจ็ดสีวันนี้เป็นมวยไทยเจ็ดสีปูนเสือซุปเปอร์ไฟท์ทั้งสี่คู่ในวันนี้เป็นมวยรอบปูนเสือรอบแปดคนสุดท้ายวันนี้จะได้เห็นหน้าเห็นหลังแล้วว่าใครจะตกรอบเป็นคนแรก ใครจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเป็นคนแรกเช่นเดียวกัน วันนี้ใครที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะมีเงินแสนรออยู่ มีทั้งกล่องและเงินรออยู่โอ้โหน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งไปดูทั้งสี่คู่เลยครับคู่หนึ่งนะพันสิงห์คลองสวนภูรีสอร์ทพบกับโรเบิร์ตสอมงคลการช่าง คู่สองฉลามเสือนายกเอท่าสาราพบกับเดโชเล็กปอบุรีรัตน์ คู่สามนี่เลยฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์พบกับเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวง คู่สี่ดาบดำปตททองทวีพบกับปราบพิภพเอราวัณ วันนี้ เอฟ ซี หงแดงนะถ้ารู้สึกชื่นชอบข้อมูลบทวิเคราะห์ของหงแดง กดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามให้หงแดงด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงหงแดงขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนหงแดงตลอด ด้วยดีตลอดมา ผู้การเก๋บางสวรรค์น้ำมันปาล์มรับซื้อปาล์มในราคาเที่ยงธรรมไปที่คู่หนึ่งเลยครับคู่หนึ่งใครแพ้ตกรอบทันทีมวยรอบปูนเสือรอบน็อกเอาท์วันนี้นะ พันสิงห์คลองสวนภูรีสอร์ทพบกับโรเบิร์ตสอมงคลการช่าง พันสิงห์เนี่ยสิบเจ็ดปีจากรัตนบุรีสุรินทร์ส่วนโรเบิร์ตนะยี่สิบปีจากสกลนคร พันสิงห์ซ้อมอยู่อขามอินนะสิงห์บุรีโรเบิร์ตซ้อมอยู่นู่นเลยเดอะเบสมวยไทยอยู่ที่สกลนครแล้วมาเก็บตัวต่อที่เนี่ยค่ายลูกมะขามหวานของพี่เปี้ยว พันสิงห์ฟอร์มการชกสี่ไฟสุดท้ายถือว่าใช้ได้ชนะน็อกยกสองนะ ก้องพิภพชอโค้งยูฮะอีสุชนะคะแนนฉมวกทองเพชรรุ่งเรือง เสมอสิงห์สยามพีบุญหลาย สุดท้ายนะในมวยรอบปูนเสือแพ้ฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์ ส่วนโรเบิร์ตสอมงคลการช่าง สี่ฟอร์มสุดท้ายชนะคะแนนราชศักดิ์เล็กเดชเพชรสีทอง แพ้ดาบดำปตททองทวีชนะน็อกสองยกสองเพชรศิลาหมูปิ้งอร่อยจุงเบยสุดท้ายมวยรอบปูนเสือรอบแปดคนสุดท้ายนะแพ้คะแนนเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวง พันสิงห์เป็นมวยไฟเตอร์ทีเด็ดอยู่ที่เข่าวงใน ขณะที่โรเบิร์ตจังหวะฝีมือครบเครื่องทีเด็ดอยู่ที่แข้งขวา พันสิงห์วงนอกที่พอมองมองเห็นเนี่ยแข้งขวาเนี่ยออกได้หนัก หมัดขวาของพันสิงห์นี่ออกได้คมใครอย่าลองนะนับน็อกได้ทันทีเหมือนกัน ขณะที่วงใน พันสิงห์เนี่ยสุดยอดจริงๆ คีบได้เสียบได้ตีได้ครบทุกท่า ส่วนโรเบิร์ตเนี่ยวงนอกเนี่ยแข้งขวาเตะได้เถิดเทิงจริงๆหมัดขวาออกได้คม วงในเนี่ย ไล่แขนแทงแล้วคาแทงแล้วคาเนี่ยทำได้สวยงาม มวยคู่นี้นะหงแดงชอบไปที่พันสิงห์สาเหตุชอบไปที่พันสิงห์เพราะว่าวันนี้หงแดงมองว่าโรเบิร์ตเนี่ยเป็นมวยแสลงเข่า วันนี้นะโรเบิร์ตมีโอกาสชนะไหมตอบว่ามีโรเบิร์ตจะต้องต่อยยังไงวันนี้โรเบิร์ตจะต้องใช้วงนอกให้เป็นประโยชน์ เตะขาต่อยหมัดนะสกัดให้พันสิงห์เดินได้ช้าลงหลังจากนั้นก็วนออกแข้งขวาไปเรื่อยขณะที่วงใน ผลักไม่ให้พันสิงห์ได้เล่นจังหวะของตัวเอง วันนี้วงในผลักออกระหว่างแข้งผลักออกระหว่างแข้ง ถ้าทำได้มีโอกาสชนะส่วนพันสิงห์นะวันนี้จะต้องปิดเกมวงนอกของโรเบิร์ตให้ได้ ปิดเกมยังไงวันนี้นะจะต้องเตะขวาเป็นใบเบิกทางต่อยหมัดนะ เพื่อเป็นอาวุธนำวันนี้จะต้องชิงเล่นเล่นวงในเลยวงนอกต้องไม่เล่นถ้าลงวงนอกนี่เสร็จโรเบิร์ต ชิงเล่นวงในซึ่ง โรเบิร์ตไม่ชอบเข่าวงในวันนี้นะพันสิงห์จะใช้เข่าวงในให้เป็นประโยชน์ คีบของพันสิงห์นี่โหดมากคีบคอตีเข่าเสียบแล้วแทงนี่ทำได้โหด วันนี้นะหงแดงมองว่า คีบแล้วแทงคีบแล้วแทง โรเบิร์ตจะเหี่ยวและสารภาพในที่สุดวันนี้ฟันธงพันสิงห์ชนะแน่นอน แล้วต่อลมหายใจไปได้อีกเฮือกหนึ่ง ไปที่คู่สองนะคู่สองสำคัญไม่แพ้กัน วันนี้นะฉลามเสือนายกเอท่าสาราพบกับเดโชเล็กปอบุรีรัตน์มวยคู่นี้นะเป็นดาร์บี้แมตช์แดนใต้นะ ฉลามเสือเนี่ย สิบเก้าปีจากนครศรีธรรมราช ส่วนเดโชเล็กเนี่ยสิบเจ็ดปีจาก สงขลามวยคู่นี้ดาร์บี้แมตช์เมืองใต้ ฉลามเสือซ้อมอยู่ที่สโชคมีชัย ส่วนเดโชเล็กเนี่ยซ้อมอยู่สิงห์มาวิน ไปดูฟอร์มการชกของฉลามเสือ ฉลามเสือนี่นะชนะคะแนนขาวสดสิทธิ์สารวัตรเสือ ชนะน็อกยกสี่บัลลังก์ทรัพย์สอฉลาดชีพ รอบแปดคมสุดท้ายเนี่ยนะแพ้คะแนนดาบดำปตททองทวี ไปดูเดโชเล็ก เดโชเล็กเนี่ยชนะคะแนนเมืองตรังสพงษ์อมรนะ ชนะคะแนนมังกรหยกทีเอ็นมวยไทย สุดท้ายรอบแปดคนนะแพ้ปราบพิภพเอราวัณ มวยคู่นี้นะ ฉลามเสือเนี่ยเป็นมวยไฟเตอร์เปิดเกม วงในเนี่ย มีเข่าโอ้โหดมากวงนอกเนี่ยมีแข้งขวาที่ออกได้หนักหน่วงรุนแรง ส่วน เดโชเล็กเป็นมวยไฟเตอร์เช่นเดียวกันเปิดเกมเหมือนกันมีแข้งขวานะส่วนเข่าใดเนี่ยก็ตีได้เป็นสองไม่รองใคร มวยคู่นี้นะหงแดงชอบไปที่ฉลามเสือ สาเหตุที่ชอบไปที่ฉลามเสือเพราะว่าวันนี้หงแดงมองว่าหนึ่งใหญ่กว่า สองวงนอกดีกว่าสามวงในก็ดีกว่าแข็งแรงกว่า วันนี้มีแต่นะ แต่ถ้าวันนี้นะฉลามเสือเนี่ยวันนี้ ในรอบ ในมวยรอบปูนเสือ พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเนี่ยฉลามเสือตัวใหญ่เป้งเลย วันนี้มีแต่ถ้าฉลามเสือวันนี้ ลดน้ำหนักเยอะ คุมน้ำหนักมาไม่ดี เหี่ยวปลาย มีสิทธิ์เสร็จเดเดโชเล็กได้เหมือนกัน วันนี้นะเดโชเล็กเนี่ยสู้ตายแน่นอน วันนี้เดโชเล็กจะชิงเล่นเข่าวงในเลย เบียดคุณทีผมทีคุณทีผมทีคุณทีผมทีวันนี้ทุกอย่างเป็นรองแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เป็นรอง คือหัวใจหัวใจไม่เป็นรองแน่นอนสิ่งที่สองถ้าเกิดว่าฟลุกฟลุกนะวันนี้ฉลามเสือเกิดเหี่ยวปลายขึ้นมา เดโชเล็กมีโอกาสชนะนะวันนี้ถ้าเกิดฉลามเสือคุมน้ำหนักมาเยอะเหี่ยวปลายวันนี้หงแดงมองว่าเดโชเล็กมีโอกาสชนะ วันนี้หงแดงก็ยังชอบไปอยู่ที่ฉลามเสือนายกเอท่าสลาหงแดงมองว่า แข็งแกร่งกว่าทั่วแผ่นนอกก็แข็งแกร่งกว่าในก็แข็งแกร่งกว่าวันนี้ถ้ามีเกิดข้อผิดพลาดเรื่องน้ำหนักนะเรื่องการฟิตซ้อมเหี่ยวปลายนะชนะแน่นอนแล้วจะต่อลมหายใจไปได้อีกเฮือกหนึ่ง มาที่คู่สามสำคัญเป็นอย่างยิ่งคู่นี้ใครชนะเข้ารอบ ฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์เจอกับเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวง ฟ้าสยามยี่สิบปีจากโพนทองร้อยเอ็ด เพชรอ่าวไทยสิบเก้าปีจากท่าสารานครศรี ฟ้าสยามเนี่ยซ้อมอยู่ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมเพชรอ่าวไทยซ้อมอยู่นู่นเลยพิทักษ์ทางหลวงของหมวดบูลที่นครศรีธรรมราช ฟ้าสยามเนี่ยเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดี ขณะที่เพชรอ่าวไทยไฟเตอร์เข่าในโอนลี่ ฟ้าสยามวงนอกเนี่ยแข็งแกร่งมากเตะขวาต่อยขวาทำได้ดี ทีบทำได้เนียนศอกระยะประชิดทำได้คมขณะที่วงในเนี่ย ไล่แขนของคอตีเข่าเนี่ยทำได้แข็งแกร่ง ส่วนเพชรอ่าวไทยเนี่ยวงนอกมีแข้งขวาเป็นใบเบิกทาง ขณะที่วงในเนี่ยเสียบได้ทุกท่าตีได้ทุกอริยาบถมวยคู่นี้นะหงแดงชอบไปที่ฟ้าสยามสาเหตุที่ชอบไปที่ฟ้าสยามหงแดงมองว่าเพชรอ่าวไทยวันนี้มีจุดอ่อน จุดอ่อนของเพชรอ่าวไทยวันนี้อยู่ที่ขาและคาง วันนี้นะหมวดบุญของผมเนี่ยคงหาทางแก้กันให้เพชรอ่าวไทยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้เพชรอ่าวไทยมีโอกาสชนะไหมมีเพชรอ่าวไทยวันนี้จะต้องปิดเกมวงนอกของ ฟ้าสยามไม่ได้ปิดยังไงชิงเล่นในให้เร็วที่สุดหนึ่ง สอง สาม สี่ห้ามอยู่วงนอกนะชิงเล่นในเลยวันนี้วัดดวงที่ในอย่างเดียวถ้าทำได้มีโอกาสชนะถ้าทำไม่ได้มีสิทธิ์เสร็จฟ้าสยามขณะที่ฟ้าสยามน่ะ ทีมงาน พี เค แสนชัยมวยไทยยิมมองแล้วว่าวันนี้นะจุดอ่อนของเพชรอ่าวไทยมีสองที่วันนี้เปิดเกมมาให้ฟ้าสยามเดินเลยเดินเตะขาต่อยหมัดเตะขาต่อยหมัดเจาะยาง โหลดให้เพชรอ่าวไทยต้องกังวล วันนี้ วงนอกนะกินส่วนวงในน่ะสู้ได้สบายสบายหงแดงมองว่าวันนี้นะฟ้าสยามลุ้นนับน็อกวันนี้นะเตะขาต่อยหมัดเตะขาต่อยหมัดแกร่งทั่วแผ่นลุ้นนับน็อก ฟ้าสยามจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเป็นคนแรกวันนี้ฟันธงฟ้าสยาม ไปที่คู่สี่คู่สี่ดาบดำปตททองทวีพบกับนี่เลยปราบพิภพเอราวัณ ดาบดำเนี่ยยี่สิบจากเสลภูมิร้อยเอ็ด ส่วนปราบพิภพเนี่ย ยี่สิบเหมือนกันจากสงขลา ดาบดำซ้อมอยู่ที่ทีเด็ดเก้าเก้าปราบพิภพซ้อมอยู่เอราวัณยะรา มวยคู่นี้นะไปดูฟอร์มการชกของดาบดำก่อนดาบดำเนี่ยฟอร์มการชกเนี่ยชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆชนะคะแนนเพชรศิลาหมูปิ้งอร่อยจุงเบย ชนะคะแนนโรเบิร์ตสอมงคลการช่าง ชนะคะแนนฉลามเสือในยกเอท่าสาลา ไปดูฟอร์มการชกของปราบพิภพเอราวัณ ชนะคะแนนเพชรพลังชัยสอพจน์กิจชัย ชนะน็อกยกสามเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวง ชนะคะแนนเดโชเล็กปอบริรักษ์โอ้โหสามไฟเนี่ยไม่เป็นสองรองใครดาบดำเนี่ยเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องส่วนเดโชเล็กจังหวะฝีมือเหมือนกัน ดาบดำวงนอกนี่เตะขวาต่อยขวานี่หนักหน่วงรุนแรงวงในเนี่ยเก๋าเกมครบเครื่องศอกระยะประชิดออกได้ดีตีได้ทั้งซ้ายทั้งขวา เข่าแล้วค้ำคานี่ทำได้สวยงามขณะที่เดโชเล็กนี่นะเดโชเล็กนี่แข้งขวาเนี่ยหนักหน่วงรุนแรง ทีบทำลายจังหวะทำได้คมหมัดหนึ่งสองเนี่ยของเดโชเล็กเนี่ยอย่าล้อเล่นนะโดนเป็นน็อกเป็นนับได้เหมือนกัน ส่วนวงในเนี่ย ไล่แขนเสียบแล้วคาระยะประชิดทำได้ดีมวยคู่นี้นะหงแดงชอบไปที่ดาบดำสาเหตุที่ชอบไปที่ดาบดำเพราะว่าวันนี้ทุกอย่างดีกว่าหมดเก๋าเกมกระดูกมวยดีอาวุธดีกว่าวันนี้เบียดกันทีต่อทีนะ หงแดงมองว่าดาบดำดีกว่าทุกอย่างส่วนปราบพิภพวันนี้มีโอกาสชนะไหมมี วันนี้นะจะต้องต่อย top form ทำยังไงก็แล้วแต่ ให้ดาบดำหงุดหงิดให้มากที่สุด ด้วยวิธีการผลักวางแข้งขวาผลักวางแข้งขวาทีบทำลายจังหวะขณะที่ดาบดำเดินเดินเข้าหา นอกจากนั้นวงในนะเสียบนะเสียบแล้วคาเสียบแล้วคาใช้มือบังปิดจมูกดาบดำนะ ทำให้ได้ top form วันนี้มีโอกาสชนะเหมือนที่ฉลามเสือเคยทำให้เห็นมาแล้ว วันนั้นถ้าเกิดว่าทำได้นะเกิดดาบดำหมดออกมาเนี่ย วันนี้ปราบพิภพมีโอกาสแต่วันนี้หงแดงก็ยังชอบไปที่ดาบดำหงแดงมองว่า ดาบดำนี่นะครบเครื่องกว่าเก๋าเกมกว่าประสบการณ์ดีกว่าและจะชนะที่สุดโอ้โหเป็นยังไงสี่คู่มวยรอบปูนเสือนี่เห็นเห็นแล้วว่า สองคนที่จะผ่านเข้ารอบเห็นเห็นแล้วว่าสองคนที่จะตกรอบโอ้โหเป็นยังไงมวยรักมวยชอบของหงแดงในวันนี้นะ มวยรักตัวที่หนึ่งชอบไปเลย ฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์หงแดงมองว่าวันนี้แกร่งทั่วแผ่นลุ้นนับน็อกผ่านเข้ารอบเป็นคนแรก ส่วนชอบที่สองเนี่ย หงแดงชอบไปที่ดาบดำวันนี้ประสบการณ์เหนือกว่านะทุกอย่างดีกว่าหมดจะผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศเป็นคนที่สอง ส่วนชอบที่สามนะหงแดงชอบไปที่พันสิงห์วันนี้นะ เข่าเนี่ยดีกว่าโรเบิร์ตเนี่ยแสลงเข่าวันนี้พันสิงห์จะได้หายใจอีกเครื่องหนึ่งชอบที่สามของหงแดงส่วนชอบที่สี่นะหงแดงชอบไปที่นี่เลยฉลามเสือสาเหตุที่ชอบที่สี่เพราะว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าฉลามเสือคุมน้ำหนักมาเยอะ ลดน้ำหนักมาเยอะ อาจเหี่ยวปลายได้มีโอกาสแพ้เดเชลเล็กแต่วันนี้นะหงแดงก็ยังชอบไปที่ฉลามเสือ หงแดงคิดว่าวันนี้ฉลามเสือจะทำน้ำหนักมาดีแล้วจะไม่มีเหี่ยวปลายจะชนะในที่สุดโอ้โหเป็นยังไง เด็ดไหมผู้ชมนอกจากนี้ เอฟ ซี ของหงแดงนะถ้ารู้สึกว่าชื่นชอบข้อมูลของหงแดงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนอกจากนี้หงแดงยังมี ข้อมูลอัปเดตล่าสุดก่อนต่อยสองชั่วโมงนะ เอฟ ซี หงแดงสามารถติดตามได้ในทอราชมวยไทยมันๆวันนั้นนะมี น้ำหนักก่อนชกราคาต่อรองล่าสุดก่อนชกใครมาดีไม่ดีพร้อมทีเด็ดนะในถอดรหัสมวยไทยมันๆวันนี้เวลาหมดหมดเวลา อย่าลืมติดตามหงแดงด้วยวันนี้สวัสดีครับ